That it's easy to figure you out. If I can have you now, then easy's what I'm about. Do I want you or do I want the commitment?
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Kanok is Happy นะคะ ก็วันนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับน้องแมวของเรานั่นเองนะคะ ก็บีเนี่ยได้เลี้ยงแมวเนาะไว้หนึ่งตัว ชื่อว่าไมโลนะคะ เป็นเพศผู้นะคะ ก็ครบรอบหนึ่งขวบของนางแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะมาทำคลิปรวมเอ่อเกี่ยวกับตั้งแต่เจอเขานะคะ จนถึงปัจจุบันนะคะ แต่ว่าเอ่อมีเรื่องที่น่าเสียดายเรื่องหนึ่งก็คือว่า ช่วงที่ว่าเจอไมโลแรกๆอ่ะประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์อ่ะ เราถ่ายวิดีโอไว้ตลอด เราถ่ายรูปไว้ตลอดนะคะทุกคน แต่เผอิญว่าโทรศัพท์เนี่ยอุบัติเหตุจ้ารูปหายหมดเลยนะคะ ก็เลยเอ่ออาจจะไม่ได้มีส่วนตรงนั้นมาให้ดูเนาะ แต่ว่าจะเป็นช่วงที่แบบไมโลเริ่มเอ่อเริ่มสนิท เริ่มคุ้นเคยกับบ้านเราแล้วนะคะ ก็อาจจะมีแบบโตขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าเอ่อช่วงที่ว่าก่อนหน้าที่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 เจอไมโลอ่ะทุกคน คือเราอ่ะต้องเท้าความก่อนว่าเราอ่ะเจอที่หน้าร้านนะคะ ก็คือเป็นเอ่อบริษัทของบีเอง แล้วคือได้ยินเสียงมันร้องอ่ะ คือดังมาก คือพยายามหาเสียงต้นเสียงแล้วก็คือหาไม่เจออ่ะทุกคนจนแบบวันนั้นบีทำงานจนประมาณสองทุ่ม ก็ยังงงว่าทำไมข้างบ้านอ่ะ ข้างร้านที่ทำงานบีอ่ะเป็นร้านขายรองเท้าใช่ไหม ก็ยังงงว่าเขาไม่ได้ยินหรอ หรือเขาอาจจะแบบไม่ได้สนใจนึกออกปะ แล้วทีนี้เนี่ยส่วนลูกน้องอ่ะพนักงานในร้านอ่ะ ก็คือได้ยินเสียงแต่ก็คือไม่ตามหาเสียงอ่ะทุกคนก็เลยแบบงงว่าทำไมเสียงยังคงอยู่นึกออกไหม ทีนี้วันนั้นอ่ะบีทำงานจนถึงสองทุ่ม เออ ก็เลยแบบเสียงก็ยังคงอยู่ ก็ยังพยายามเดินหาเสียง ก็หาไม่เจอจนสุดท้ายเอาไฟฉายส่อง คือหน้าร้านบีจะมีศาลพระภูมิใช่ไหม ก็เลยส่องส่องส่อง เพราะว่าเสียงอ่ะมันมาจากตรงนั้นอ่ะชัดมากทุกคน แล้วทีนี้เนี่ยเราก็เลยเอาไฟฉายส่องจนแบบไปเห็นลูกตามันอ่ะ คือแสงแบบไปส่องที่ตามันใช่ไหม แล้วคือตัวเล็กมาก คือตัวเล็ก คือตัวเล็กประมาณเหมือน คือแต่ว่าขนอ่ะออกอะไรมาหมดแล้วนะ แล้วก็แบบร่างกายอะไรแบบแข็งแรงมาก แล้วก็ขนเขินอะไรก็คือแบบขึ้นแบบเรียบร้อยแล้วอะทุกคน แล้วก็อายุอ่ะที่เดาไว้ตอนนั้นอ่ะน่าจะประมาณเกือบสองเดือนแล้วอ่ะทุกคน คือก่อนหน้านั้นอ่ะ เรามีความรู้สึกว่าเราอ่ะอยากเลี้ยงแมว เออ แล้วก็แบบ จะทำยังไงดีก็แบบหาพันธุ์แมวหาแบบสติ๊ดโฟหาแบบเอ่อพันธุ์นู่นพันธุ์นี่นะก็คือแบบอยากเลี้ยงแมวมาก จนในที่สุดก็คืออยู่ๆก็แบบ ไม่รู้อะไรดลใจทุกคนก็คือแบบ ไมโลมันโผล่มาหน้าร้านนะคะก็เลยนั่นแหละ เอ่อตอนแรกอะไม่กล้าจับมันนะทุกคนก็เลย เอ่อไม่รู้จะทำยังไงโทรหาพ่อก็แล้วโทรหาพี่สาวก็แล้วนะคะก็เลยแบบว่าตัดสินใจแบบว่าหยิบมันขึ้นมา <laughs> ทุกคนคือแบบตอนแรกอะมันขู่มากทุกคนคือแบบมันแบบ <laughs> เออมันแบบแบบนี้ใช่ไหมก็เลยแบบว่าเราอะก็กลัวไงเพราะว่าเราไม่เคยแบบมาเจอแมวจรแมวอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ ก็เลยแบบว่า ตัดสินใจแบบ ทั้งดึงนางก็แล้วทั้งอะไรก็แล้วเกิดแต่คือนางก็คือแบบไม่ ไม่ไม่ให้จับไม่ให้อะไรเลยนางขู่ตลอดเลยทุกคนจนสุดท้ายก็คือรวบรวมความกล้านะคะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงก็คือหยิบนางขึ้นมาได้แล้วก็มาใส่กล่องกลับบ้านนะคะ แล้วเวลาตอนนั้นอ่ะก็ประมาณสามทุ่มเลยใช่ไหมกว่าจะถึงบ้านกว่าจะอะไรอย่างเนี้ยก็แบบ กังวลมากว่าจะทำยังไงกับนางดีก็ ก็เลยไป search หาข้อมูลเขาก็บอกว่าให้กินนมแพะนะคะก็เลยไปซื้อที่เซเว่นมาก็เลยให้นางกินนางก็ยังกล้าๆกลัวๆทุกคนเราก็ยังกลัวๆนะว่าเออแบบมันจะแบบ มีโรคมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วก็คือ เอากลับมาบ้านโดยที่ไม่ได้บอกแม่กับพี่สาวด้วยนะคะทุกคนก็เออก็เป็นเซอร์ไพรส์ของนางนะคะจนสุดท้ายเนี่ย ก็ให้นางกินนมนางก็กินนมกินอะไรจนหมดนะทุกคนแล้วก็หลังจากนั้นก็ก็เลยแบบเออเราก็ง่วงแล้วเราก็ก็เลยปล่อยให้นางมาอยู่ข้างบ้าน ก็พอมาอยู่ข้างบ้านเสร็จปุ๊บ นางก็ เดินของนางอ่ะคือแบบตอนแรกอ่ะเอาลังอ่ะปิดแล้วนะปิดฝาปิดอะไรแล้วนะ แล้วทีเนี้ยนางอ่ะร้องแบบร้องแบบน่าเอ็นดูนี่ร้อง ร้องทั้งคืนร้องจนแบบร้องจนได้ยินเสียงถึงข้างบนอ่ะทุกคนแล้วก็เลยแบบว่า เราก็เลยลงมาดูเป็นระยะระยะนะจนสุดท้ายอ่ะประมาณตีห้าทุกคนนางไม่อยู่ในกล่องแล้วคือเราลงมาดูแล้วแบบคือนางร้องเสียงดังมากแล้วเราลงมาดูแล้วนางหายไปแล้วนางก็หายไปไหนไม่รู้จนสุดท้ายก็หาหาหาจนแบบ นางเข้าไปอยู่ในในในชั้นที่วางของข้างหลังอ่ะข้างหลังบ้านใช่ไหมมันจะมีชั้นวางของวางกระเป๋าเดินทางอะไรอย่างเนี้ยนางก็เข้าไปอยู่ในซอกเว้ยทุกคน ทีนี้เนี่ยก็เลยแบบช่วงนั้นอ่ะจะเป็นช่วงที่แบบเหนื่อยมากทุกคนเหมือนเลี้ยงลูกอ่อนเลยอ่ะคือแบบต้องตื่นมาตีสองตื่นมาตีสี่ตื่นมาตีห้าคือแบบนางร้องแบบ ร้องน่ารำคาญอ่ะทุกคนก็เลยผ่านช่วงนั้นไปได้ประมาณสองอาทิตย์นะคะก็ เออ เริ่มนางก็เริ่มคุ้นชินกับบ้านเราเริ่มแบบแต่ก็ยังมีความกลัวอยู่นะก็แบบเข้าไปหลบในซอกในมุมอะไรอย่างเงี้ย ตอนเย็นเรากลับมาจากที่ทำงานเราก็ต้องแบบเอาไม้กวาดอะเขี่ยให้นางออกมาเออนั่นแหละแล้วทีนี้ก็ หลังจากนั้นก็เออเริ่มเล่นกับนางเริ่มแบบให้นางคุ้นชินกับของเล่นก็พยายามแบบตกเป็นทาสแมวอะเนาะซื้อของเล่นซื้อที่ข่วนเล็บซื้อที่นอนซื้อแบบคือซื้อทุกอย่างอะ <laughs> ทุกคนที่แบบทาสแมวก็ทำกันอะเออแล้วก็อาหารแมวก็ซื้อแบบอย่างดีให้เลยนะคะทีนี้ก็หลังจากนั้นมาก็ค่อยๆแบบปรับตัวกับนางค่อยๆแบบชวนนางเล่นชวนนางแบบ ชินกับของเล่นที่ซื้อให้นะคะก็เลยกลายเป็นคลิปต่างๆนะคะก็เดี๋ยวเราอ่ะจะเอาคลิปเหล่านั้นเนี่ยมารวบรวมให้ดูนะคะว่าตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยนางมีความแสบยังไงบ้างแล้วก็มีมุมตลกๆของนางยังไงบ้างนะคะก็เดี๋ยวเราจะให้ไปดูคลิปกันนะคะทุกคนก็ตอนนี้ไมโลครบหนึ่งขวบแล้วนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำคลิปแยกไปอีกคลิปหนึ่งเนาะว่าหนึ่งวันกับไมโลเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะก็เดี๋ยวเราไปชมคลิป ตั้งแต่ไมโลเล็กๆจนถึงปัจจุบันกันนะคะว่าจะแสบขนาดไหนนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปของไมโลเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำคลิปออกมาให้ดูเรื่อยๆนะคะไปดูคลิปกันค่ะ คืออะไร อันนี้คืออะไร ฮะ ปวดหัวจะกลับมานอนสักหน่อย เป็นหาอะไรฮะ เออ แหกมดทุ่งสายกูเพิ่งซื้อ อืม มด หมดเลยเจ้าค่ะ ฮะ ใครทำ ใครทำ ยัง ไม่สำเนียกเลย สักนิดเดียว ไม่เลย กูปวดหัว กูจะกลับมานอนสักหน่อย ไอ้ไมโล อืม สำนึกไหม อืม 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 คืออะไร ต้องการอะไรคะ ฮะ ต้องการอะไร ถุงทราย จะฉี่เหรอ อ้าว เสือกฉี่อีก อีเวน อ้าว ขี้จ้า ขี้จ้า ในถาดไม่ขี้ มาขี้ตรงนี้ เออ จะเลอแล้วครับ จะเลอแล้วครับ อีไมโล ฮะ มันเป็นเพลอ ฮะ เชย ขี้บ่ายใจ ขี้บ่ายใจ ฮึ ฮึ ฟาดเออเออ เออดีก๊อฟเออดีดีก๊อฟ